จะไม่มีกำแพงของกั้นคนดนตรีจะหลับตานอนฝันถึงวันพรุ่งนี้ที่ดีจะไม่มี RS
แรงบันดาลใจในการที่จะกดชัตเตอร์ในการที่จะเริ่มงานแต่ละที่ของพี่นะ อันดับแรกเลยอ่ะ ถ้าคำว่างาน ก็คือมีผู้จ้าง เราต้องรู้อย่างแรกเลยว่าผู้จ้างเขาต้องการอะไรแต่ละเจ้าจะไม่เหมือนกันแต่ละเจ้าอาจจะแบบต้องการความอลังการภาพใหญ่ยักษ์ บางเจ้าจะแบบต้องการแบบว่าภาพสวยๆที่เน้นแคบๆอันดับแรกก็คือเราต้องทราบว่าเขาอ่ะต้องการอะไรแล้วเราก็แปลเปลี่ยนตรงนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจ ที่แบบเฮ้ยคิดก่อน มีงานเนี่ยจะไปสถานที่เร็วนิดนึงไปถึงอ๋อดูว่าอย่างนี้นะแล้วก็ศึกษา ข้อมูลของลูกค้าจากภาพเก่าๆของปีก่อนจากเว็บไซต์ที่เขาเอาลงจะหาข้อมูลก่อนนิดนึงเหมือนทำการบ้านนะครับนั่นแหละ สิ่งที่เขาลงก็คือแรงบันดาลใจของเขาพี่ก็แปลเปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจของพี่แล้วก็เป็นภาพออกมา
จะไม่มีกำแพงของกั้นคนดนตรีจะหลับตานอนฝันถึงวันพรุ่งนี้ที่ดีจะไม่มี RS หัวลำโพงและแกรมมี่
จุดเด่นของภาพพี่ในภาพแต่ละภาพ ผมไม่ทราบนะถ้าพูดตรงๆแต่มีคนเคยบอก เขาบอกว่าภาพของผมอ่ะมันเหมือนมีวิญญาณมันเหมือนมีชีวิต ผมก็คือผมเองไม่บอกตรงว่าเป็นคนที่คิดว่าตัวเองไม่เรียนถ่ายภาพมาไม่คิดว่าเป็นคนถ่ายภาพเก่งเลย แต่คิดว่าโชคดีที่เกิดมาในยุคของดิจิตอล ไม่ทันฟิล์มด้วยได้ใช้แต่ว่าไม่ทันได้แบบมาทำงาน ถ่ายไม่ดีแล้วก็ลบแล้วก็ดูใหม่ใจเย็นๆค่อยๆทำค่อยๆฝึก
ทำเพลงเพราะอยากทำไม่ใช่ทำเพราะอยากดัง ถ้าไม่ชอบไม่ต้องซื้อถ้าจะซื้อเพราะอยากฟัง ถ้าฟังเราไม่เข้าใจเป็นเพราะคุณนั้นไม่ชอบจะดีเลวถูกผิดก็คงไม่ใช่คำตอบ คุณจะชอบร็อกก็คุณก็ร็อกกันไป
แนวทางในการถ่ายภาพของในอนาคตณวันนี้ก็ยังไม่เบื่อนะยังที่แบบมีความสนุกกับซื้ออุปกรณ์ใหม่ๆก็ยังซื้อไม่หมดซื้อไปเรื่อยๆแนวทางในอนาคตก็คือ คิดว่า พัฒนาไปเรื่อยดีกว่าคิดว่าพัฒนาไปเรื่อยยังไม่จบอ่ะคิดว่ายังไม่จบมันไม่จบสิ้นอ่ะยังมีอีกสาขาอีกหลายๆเยอะเพราะว่าหนึ่งคนเนี่ย จะถนัดในการถ่ายภาพได้แค่ประเภทเดียวผมว่านะมี landscape มี portrait มีต่างๆนานาผมว่ามีแค่อย่างเดียวแต่ผมว่าผมค้นพบที่ผมถนัดถ่ายแบบไลฟ์คอนเสิร์ตถ่ายแบบลักษณะนี้มากกว่า เรื่องเทคนิคและมุมกล้องในแต่ละงานเนี่ย เอาบอกตรงว่าใช้ความรู้สึกนะคือแบบว่าพอไปถึงปุ๊บ เฮ้ยมุมนี้มันน่าจะ art นะถ้าคนยืนเยอะๆศิลปินนั่งอยู่ตรงนี้อย่างเช่นน้องโตอย่างเงี้ยนั่งอยู่แล้วแบบเราไปแอบอยู่ใต้เวทีที่เสยขึ้นมาคือต้องคิดไว้ก่อนน่ะนึกออกไหมฮะว่า อาจจะได้แบบนี้แต่ก็มีปัจจัยหลายอย่างเรื่องแสงที่มันตกกระทบอะไรด้วยอย่างเงี้ย พี่จะพูดถึงกระบวนการทำงานของพี่ในแต่ละงานที่ได้รับมอบหมายก็คือ 1 สำคัญเลย ต้องรู้ว่าลูกค้าเป็นลูกค้าที่ชอบภาพประเภทไหน ชอบแนวไหน แล้วก็ ดูผลงานเก่าๆอย่างที่กล่าวมาว่าภาพเก่าๆที่คนก่อนถ่ายหรือเราถ่ายปีก่อนเขาเลือกใช้ภาพไหนบ้างที่เขาชอบ แล้วก็เอาภาพลักษณะนั้น มาถ่ายในปีนี้ในครั้งนี้ แล้วก็ไปดูสถานที่ ว่า โดยมากแล้ว organizer เขาจะจัดงานวางโครงสร้างสถานที่แตกต่างกันไปเราก็ไปดูว่า เวทีแบบนี้นะช่วงสำคัญเราควรอยู่ตรงกลางนี้นะช่วงคนมาเยอะๆเราก็จะต้องไปอยู่ข้างๆเฉียงๆนะที่ต้องวางแผนนิดนึงครับว่าสถานที่แนวไฟอะไรเป็นยังไง นะครับแล้วก็คิดเสมอว่าในหนึ่งงานต้องมีสักภาพหรือ 2-3 ภาพที่เป็นภาพที่เด็ดๆนะ เด็ดๆคือแบบว่าโอ้โหลูกค้าเห็นแล้วแบบว้าวเลยแบบโอ้ชอบ
ประเทศไทยความคิดและก็ปรัชญาที่จะเอามาแบ่งปัน ไม่ใช่เป็นของพ่อค้าที่เอาราคามาแข่งกัน มันจะทำให้เพลงด้อยค่าลงไป ยุคที่เงินเป็นนองและทองจะเป็นของใครในยุคที่สื่อต่างๆกันตูดให้ฝรั่งเพลงไทยที่มันประเสริฐทำไมเราเกิดมาเราไม่
ไปก่อนเวลามากขนาดไหน วันจริงผมจะไปก่อนประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็พอครับเพราะว่าโดยมากลูกค้านัดเผื่อเวลาอยู่แล้ว อย่างที่บอกแล้วว่าไปดูสถานที่ว่า เราควรจะวางกล้องตรงไหนต้องมีจองพื้นที่ไหม แล้วก็มุมต่างๆเนี่ยเดินอ้อมหลังเวทีได้ทางลัดอยู่ตรงไหนเผื่อในกรณีที่คนเยอะต้องการย้ายจากซ้ายมาขวาเงี้ยเราก็ต้องแบบวางแผนนิดนึงครับ แล้วก็ หลายๆงานมันจะมีการซ้อมคิว ถ้าเราไปก่อนเนี่ยเราจะเห็นและได้เปรียบว่าผู้บริหารยืนตรงนี้แสงไฟเป็นแบบไหนแสงไฟไม่ดีผมก็จะขอให้ทางฝ่ายแสงช่วยแก้ให้นิดหน่อยว่าอย่างนี้นะช่วงถ่ายภาพรวมขอประมาณนี้นะอะไรแบบนี้ก็จะได้เป็นผลดีกับทั้งสองฝ่ายทั้งตัวผมเองและทั้งลูกค้าครับ
ทำเพลงเพราะอยากทำไม่ใช่ทำเพราะอยากดัง ถ้าไม่ชอบไม่ต้องซื้อถ้าจะซื้อเพราะอยากฟัง ถ้าฟังเราไม่เข้าใจเป็นเพราะคุณนั้นไม่ชอบจะดีเลวถูกผิดก็คงไม่ใช่คำตอบ คุณจะชอบร็อกก็คุณก็ร็อกกันไป แต่ทำไมต้องลืมแจ๊สมองข้ามกันไปทำไมทำไมไม่ฟัง
เรื่องอุปกรณ์ในการซื้อในการใช้ของผมนี่ แล้วแต่งานเลยนะถ้าเป็นงานที่เดินได้ เราก็จะใช้เลนส์ fix หลายๆหลายๆตัวหน่อยเลนส์ fix ใสๆ f1.4 อะไรอย่างเงี้ยฮะ ภาพที่ได้มันก็จะแบบ ใสๆสวยๆแต่ว่า ข้อเสียก็คือเราต้อง เดินหน้าเดินหลังต้องดูสถานที่ว่างานเนี้ย ต้องการความเร็วไหม เดินยากเดินง่ายเพียงใด ในทางตรงข้ามทั้งงานอีกงานหนึ่งเป็นงานที่แบบคนเยอะๆผมก็จะใช้ที่เลนส์ที่เป็นเลนส์ซูมแล้วก็ อรรถประโยชน์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ความยากของงานถ่ายภาพคืออะไร ถ้าเกิด สำหรับพี่นะ ถ้าเป็นคำว่างานก็คือมีผู้จ้าง ยากก็คือให้ถูกใจลูกค้า ให้ถูกใจลูกค้าหลักที่เขาต้องการภาพนั้นๆประเภทแบบ งานแพ็คจอดสินค้างานใส่ เสื้อผ้า อันเนี้ยพี่ว่าค่อนข้างจะยาก งานพวก print ad ระดับสูงงาน retouch ใหญ่ๆเงี้ยค่อนข้างจะยาก เอาบอกตรงว่างานนี้ถ้าได้มางานหนึ่งพี่จะคิดหนักเลยว่ารับหรือไม่รับ เพราะว่าหนึ่งใช้เวลา แล้วก็มีแบบ ตรงนี้แก้ถ่ายใหม่ปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ยค่อนข้างถ้ายากคือในส่วนงานนี้ครับ คนที่เริ่มถ่ายภาพเริ่มจากตรงไหนพัฒนาตัวเองยังไง มีคำถาม ผมอย่างนี้ผมเยอะมากเลยนะพี่ตู่ใช้กล้องอะไรดียี่ห้อไหนดีผมว่า ผมเองอะใช้ยี่ห้อนี้อยู่เสร็จปุ๊บ น้องก็บอกว่ายี่ห้อนี้ดีไหมบอกว่าน้องจะใช้กล้องยี่ห้ออะไรใช้ไปเถอะมันไม่ได้อยู่ที่กล้องอยู่ที่เราแค่คิดจะถ่ายภาพอะมันก็เยี่ยมแล้ว แล้วส่วนการพัฒนาเนี่ยอย่างที่บอกว่า ดูของคนอื่นดูของฝรั่งดูของคนไทยเป็นแนวทางได้แต่ไม่ต้องถ่ายตามเขา ดูเพื่อที่จะแบบว่าลองคิดดิตั้งโจทย์ให้ตัวเองว่าเฮ้ยถ่ายอย่างเงี้ยน่าใช้แสงประมาณไหนแต่มุมไม่จำเป็นต้องเหมือนเขา ออกไหมแล้วก็ ดูผลงานตัวเองให้เยอะๆ ฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตประจำวันของผมเป็นยังไง เอาเป็นว่าในวันที่ผม ไม่มีงานแล้วกัน วันเบรกอ่ะ ก็เริ่มจากการตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันปกติเสร็จแล้วปุ๊บ ที่นี่แหละครับสวนลุมผมก็จะมาขี่จักรยาน ออกกำลังกาย ก็ประมาณ 10:30 11 โมง ที่นี่เพราะที่นี่เขาให้ปั่นได้ตั้งแต่ 10 โมงจนถึงบ่าย 3เพราะฉะนั้นก็มีเวลาปั่นอยู่ประมาณนี้ผมก็จะปั่นประมาณสัก ชั่วโมงเศษๆให้ได้ประมาณสัก30 โลปั่นไปเรื่อยๆชั่วโมงครึ่งปั่นไปเรื่อยๆปั่นไม่เร็ว ปั่นที่นี่ค่อนข้างจะปลอดภัยที่ผมเลือกจะปั่นจักรยานเพราะว่า งานช่างภาพเนี่ยเป็นงานที่ถืออุปกรณ์หนัก ผมว่าหนักนะ ซ้ายขวานี่หนักมากถ้าเราไม่ฟิตแล้วก็ดูแลตัวเองนิดนึงอ่ะ มันก็จะเหนื่อยเร็วเพราะบางงานอย่างคอนเสิร์ตพวกมหกรรมคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยบางทีมีถึง8 ชั่วโมง12 ชั่วโมงก็เคยมี ถ้าเกิดเราไม่ฟิตพร้อมร่างกายแบบนี้แล้วมันก็ทำให้การทำงานอ่ะมันล้า ผม คุยกับรุ่นน้องที่เขาชอบผลงานผมผมจะบอกเขาเสมอว่า ผลงานของคนอื่นดูให้น้อยๆดูผลงานตัวเองให้เยอะๆ มันจะเกิดการพัฒนา เกิดการต่อยอดว่าเอ้ย ลุ่มหลงในงานตัวเองอ่ะพี่เป็นคนอย่างนี้นะลุ่มหลงในงานตัวเองแล้วก็จะแบบว่าโอ้มันสวยอ่ะชอบอ่ะ พอใจอ่ะ ตรงนี้จะทำให้เรารู้สึกเรารู้ว่าทิศทางของเราอ่ะ สไตล์การถ่ายภาพอ่ะเป็นอย่างไรไม่เฉยไฉไปตามผลงานคนอื่นเมื่อเราดูคนอื่นมากๆอ่ะ ทิศทางของเราอ่ะมันจะเฉออก เมื่อมันไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วอ่ะ ทางที่จะเดินของเราอ่ะมันก็จะแบบ ไม่ใช่ทางของเราเนี่ยหรอกปะ
หัวใจของฉันจะหาย
จากความชอบนะครับและการค้นหาชีวิตของเรานะครับ ซึ่งอย่างที่บอกท่านผู้ชมนะฮะเราอาจจะไม่จำเป็นนะครับ จะต้องเป็นในสิ่งที่เราแค่เรียนมานะครับ การค้นหาตัวเอง การค้นหางานอดิเรก หรือท้ายที่สุดนะครับ การค้นหาสิ่งที่เรารักนะครับ บางครั้งอาจจะกลายเป็นอาชีพ ซึ่งกลายเป็นว่าเพิ่ม passion นะครับ เพิ่มสิ่งที่อยู่ข้างในกลายเป็นแรงผลักดันนะครับ ซึ่งทำให้เกิดการมีความสุขในการทำงานนะครับ และเมื่อนั้นนะฮะงานอาจจะไม่เป็นงานอีกต่อไป เราได้เห็นชีวิตมากมายนะครับ ความสนุกสนานนะครับ ที่เกิดจากการสะพายกล้องนะครับหิ้วกล้องตัวหนึ่งเกิดจากการไปถ่ายรูปคอนเสิร์ตแล้วก็ไปไปมาๆนะครับ กลายเป็น professional นะครับในการที่ถ่ายงานได้ดีที่สุดนะครับในแง่ของคอนเสิร์ตอีเวนต์เนี่ยแหละครับ The Master ของเราคุณ Tu Mahassanai ลิ่วเฉลิมวงศ์นะครับกับผลงานที่ดีที่สุดที่เขารักในอาชีพของเขานะครับ และสัปดาห์หน้านะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ The Master อีกท่านหนึ่งครับ เราอาจจะแยกไม่ออกเลยนะครับ ว่าการมีอาชีพที่หลากหลาย การสอนหนังสือการเป็นดีไซเนอร์ หรือท้ายที่สุดนะครับ ภาพลักษณ์ของอาจารย์ที่ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นอาจจะต้องเปลี่ยนไป อาทิตย์หน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอาจารย์ดนุผู้มาลี ติดตามชม The Master'Piece ในอาทิตย์หน้าได้ครับ
เธอที่เคียงข้างฉัน จับมือเราไปกับฉันนะ จับมือเราไปด้วยกันนะ จับมือเราไปกับฉันนะ จับมือเราไปด้วยกันนะ